เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ฟังธรรมะจากอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโร วันนี้ที่นั่งก็ยังอยู่บริเวณทางจงกรม ด้านหลังนี้เป็นทางจงกรม ที่ทำอยู่ เป็นเส้นที่สอง เส้นที่สองแล้วล่ะนะ หมายความว่าด้านบนเส้นหนึ่ง ข้างกุฏิ ใต้หน้าผานี่เส้นหนึ่ง และอีกเส้นหนึ่งก็คือใต้หน้าผาหน้าผาที่สาม แต่ยังมีเส้นสำรองนะ บริเวณผาสามเหลี่ยมนะเส้นสำรอง แต่ตรงนั้นแคบไป เดินแล้ว มันสั้นไปเพราะว่ามีหน้าผาบังคับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เส้นนั้นแต่ก่อนใช้บ้าง ตอนนี้ก็อยู่ทางจงกรมเส้นที่สองเส้นที่สาม เสร็จจากเส้นนี้จะทำต่อไปอีกเส้นหนึ่ง ก็เลยเป็นทางจงกรมมีอยู่สามเส้น ด้านข้างกุฏิเวลาฝนฟ้าตกอยู่ด้านบนโน้น เวลาอากาศโปร่งๆหลังจังหันก็ลงมาเส้นนี้นะ เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งกำลังทางลงไปทำอยู่ ทางจงกรมใต้หน้าผาเหมือนกัน ก็เป็นเส้นที่สามนะพุทโธธัมโมสังโฆก็แล้วกัน ส่วนอีกเส้นหนึ่งอยู่บริเวณผาสามเหลี่ยม ก็เป็นอีกเส้นหนึ่ง เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ใช้ก็เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง นี่แหละเป็นหลัก เส้นที่สามนี่กำลังทำ อาตมานั่งอยู่บริเวณ ข้างๆทางจงกรม ทางจงกรมอยู่ด้านหลังเรียบหน้าผา ซึ่งทำอยู่ เป็นทางจงกรมที่มีอยู่แล้วเดิม แต่ว่ามีก้อนหินมีเศษอะไรตัวไม่อะไรนะ คราวนี้ก็ปรับทำให้ดีหน่อย กลางค่ำกลางคืนเดินเพราะว่าเดินจงกรมนี้ ไม่มีใครเปิดไฟเดินจงกรมหรอกนะ ก็เป็นเทียนบ้างอาศัยแสงพระจันทร์บ้าง ก็ต้องสว่างตามธรรมชาตินะเดินจงกรมเหมาะ เราเดินในความสว่างตามธรรมชาตินะ หรือว่าจุดเทียนในเดือนมืด ก็จงกรมก็สำคัญ พระเราจะมีสมบัติอะไร ก็มีทางเดินจงกรมมีที่นั่งสมาธิ มีบริขาร8 แต่ละวี่แต่ละวัน ก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้ บิณฑบาตจังหัน ทำข้อวัด ทำหน้าที่ของตนของตน เข้าทางจงกรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา พิจารณาธรรมทั้งหลาย แล้วสิ่งอันอื่นๆก็คือสงเคราะห์อนุเคราะห์กันตามส่วน ชีวิตพระ ก็เป็นอย่างนี้ มีทางจงกรมมีที่นั่งสมาธิ สมบัติก็มีบริขาร8อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไร ฉะนั้นพระก็ไม่ได้มีสมบัติอะไร ก็มีแต่สมบัติ ที่เป็นประโยชน์ สมบัติที่เป็นเครื่องบริจาค อย่างเช่นทุกวันนี้เราจะเห็นว่า พระท่านบริจาคกัน ถามว่าท่านเอาเงินจากไหนมาบริจาค ก็จากลูกศิษย์ของท่าน ลูกศิษย์เขาเคารพรักท่าน เห็นท่านทำบุญอันนู้นอันนี้เขาก็ร่วมกับท่าน ก็เลยกลายเป็นบุญสองทอดสองต่อ ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ยังต่อไปที่ อื่นๆให้เป็นประโยชน์อีก เรียกว่าสงเคราะห์กัน ญาติโยมทั้งหลายการให้ทานการทำบุญ เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันอย่างดีทีเดียว ทานที่เราทำนี้เป็นประโยชน์มาก ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ความสุขในปัจจุบันจะมีได้ ด้วยการหมั่นขยันทำบุญทำทานนี่แหละ หมั่นขยันรักษาศีล หมั่นขยันช่วยเหลือกันสงเคราะห์กัน อันนี้หมั่นขยันจริงๆแม้แต่พระเณรท่านก็ไม่ได้ขี้เกียจในเรื่องนี้ อาตมาอยู่ที่นี่ โรงพยาบาลอะไรต้องการอะไรก็เรียกได้เลย นี่ใช่หมายความว่าไม่ช่วยช่วยเขาเรียกอะไรมาก็ให้หมด ขวนขวายช่วยเหลือทุกอย่าง แม้แต่วัด ที่เป็นวัด สาขาที่สองของวัดป่าอุปาสู ก็เป็นที่เก็บกักตัวเป็นที่พักคอยของญาติโยมญาติธรรม พี่น้องในตำบลมะเกือใหม่ เรียกว่าจัดวัดให้เลย กุฏิกี่หลังกี่หลังจัดให้หมดเลยที่ผาสอง ช่วยกันจริงๆช่วยเจือจูนกันช่วยเกื้อกูลกัน กุฏิแทนที่จะสร้างไว้สำหรับพระสำหรับชีก็ไม่เป็นที่อยู่ของ ญาติโยมต่างถิ่นที่มากักตัว14วันพักคอย บางคนรักษาหายจากกรุงเทพแล้วกลับมาบ้าน แล้วเขาก็ยังไม่เข้าบ้านต้องมาอยู่วัดผาสองก่อนใน 4-5 หมู่บ้านนี้ อันนี้ก็เรียกว่า มันขยันที่จะช่วยเหลือกันจริงๆสงเคราะห์กัน จริงๆคนเราขยันแต่หาเงินหาทรัพย์ไม่พอ ยุคนี้ต้องขยันช่วยเหลือกันด้วย ออกหน้าออกตาช่วยเหลือกัน ออกหน้าออกตาดูแลกัน และพี่น้องคนไทยก็มีน้ำใจกันจริงๆผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบต. อสม.อาสาสมัคร เขาช่วยกันฆ่าเชื้อฉีดยา ฆ่าเชื้อกันช่วยกันดูแลกัน ไม่ทิ้งกันเลยนะ ไม่ใช่ว่าแตกฮือวิ่งหนีโดยไม่ดูกันเลยก็ไม่ใช่ดูแลกันอย่างดีเลย เสี่ยงก็เสี่ยงแต่ทุกคนก็ต้องช่วย เขาเป็นเราก็เป็นได้ เราเป็นเขาก็เป็นได้ไอ้โรคแบบนี้ รังเกียจรังงอนก็คือรังเกียจตัวเองนั่นแหละ ถ้าไม่ดูแลกันไม่ช่วยกัน ท่านบอกว่าความสุขในปัจจุบันก็มีทิฏฐธรรมก็คือหมั่นขยัน นอกจากจะไปขยันทำการทำงาน ยังขยันสงเคราะห์กัน ช่วยเหลือกัน สงเคราะห์แม้กระทั่งคนอยู่เห็นกันอยู่นี่ สงเคราะห์แม้กระทั่งคนที่ตายไปแล้ว พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ได้สงเคราะห์แต่ตอนอยู่นี่เท่านั้นนะ ตายก็ยังสงเคราะห์ ดูวัดในพระพุทธศาสนาดูพระ ท่านใส่ชุด PPE ท่านไปเผาศพให้เองท่านเจ็บกระดูกให้เอง ถ้าวัดที่มีเครื่องเผาแบบนั้นนะ เพราะเราก็ไม่รังเกียจเลย แต่ว่าเราไม่ได้มีเตาเผาเพราะว่าเราเป็นวัดป่าต้องเผาด้วยฟืน คงเผาศพเป็นแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเผาด้วยฟืน เขาต้องเผาด้วยเตา เผาด้วยน้ำมันเผาด้วยไฟฟ้า ดูสิความสงเคราะห์ สงเคราะห์ทั้งที่เป็นอยู่ สงเคราะห์แม้แต่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยบุญด้วยทาน ด้วยการแผ่เมตตา ด้วยการสวด มนต์ให้บังสุกุลให้ สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปด้วยการ ทำบุญทำทานให้ แผ่เมตตาให้ นี่แหละว่าความสุขในปัจจุบัน ความดีในปัจจุบัน คือเห็นอะไร ก็หมั่นขยัน ทำการทำงานแล้วยังไม่พอยังต้องหมั่นขยันสงเคราะห์ สงเคราะห์อนุเคราะห์ทั้งคนที่เป็นอยู่ทั้งคนที่ตายไปแล้ว การบริจาคทรัพย์ ทรัพย์ที่รักษามาได้ มีเงินมีทองก็เอามาใช้ประโยชน์ในช่วงนี้ เราจะเห็นคนมีเงิน เราจะเห็นคนบริจาคซื้อของไปบริจาค ซื้อเตียงซื้อรถ โดยเฉพาะสายกรรมฐานนี้เด่นนะ ลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเด่น ท่านให้โรงพยาบาลท่านซื้อรถท่าน ให้กันเยอะ สายกรรมฐานนี้นะ เด่นเรื่องการให้อยู่เพราะว่าได้นิสัยองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตา โดยเฉพาะหลวงตาท่านชอบช่วยเหลือโรงพยาบาลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ไหนแต่ไรท่านว่า คนเราสุดท้ายก็ไม่ไปไหนไปแต่โรงพยาบาล จากโรงพยาบาลแล้วก็มาเผาที่วัด สองแห่งนี้ต้องคู่เคียงกันไป สุดท้ายแล้วไปไหนล่ะคนไปโรงพยาบาลนอนไหนนอนโรงพยาบาล ตายไหนตายโรงพยาบาลเป็นส่วนมาก แต่จากโรงพยาบาลไปไหนไปวัดเอาไปวัดเอาไปจัดศพที่วัด เนี่ยถ้าใคร หาเงินหาทรัพย์มาได้แล้วช่วงนี้ก็สงเคราะห์อนุเคราะห์กัน ทั้งผู้เป็นอยู่ทั้งผู้ตาย ช่วยกันทั้งผู้เป็นอยู่ทั้งผู้ตาย สงเคราะห์กันทั้งผู้เป็นอยู่ทั้งผู้ที่ตายไปแล้วโดยเฉพาะพระเนี่ย ช่วยกัน อยู่ก็ช่วยกันตายก็ช่วยกัน ช่วยหาเงินเผาให้หา อะไรต่อมีอะไรช่วยกัน ที่จะต้องเผาที่ต้องเผาศพ ที่ต้องช่วยดูแล กันให้ดี ให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ให้เป็นประโยชน์อย่างมาก ที่จะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์กันทั้งผู้เป็นอยู่ทั้งผู้ล่วงลับ ด้วยทานศีลภาวนา นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการ ที่มีพระพุทธศาสนาเหมือนมีมิตรแท้อยู่กับตัว พระท่านไม่ทิ้งเลยวัดท่านไม่ทิ้งเลย พระทางพระพุทธศาสนาก็ไม่ทอดทิ้งเลย เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกับพี่น้อง กับญาติโยม ทุกเชื้อชาติศาสนาได้หมดเลย เพราะคำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้น โดยเฉพาะเมตตานั้น กรุณานั้น เด่นที่สุดในพระพุทธศาสนาท่านสอนมาตั้งแต่ รู้ความท่านก็สอนแล้ว นี่แหละญาติโยมทั้งหลายความทุกข์มันมี เราจึงต้องสงเคราะห์กันทั้งที่เป็นอยู่ อนุเคราะห์กันทั้งที่เป็นอยู่ และทั้งที่ตายก็ต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์แม้แต่ผู้ล่วงลับไป ฉะนั้นเรา ได้มหามิตรอันใหญ่คือพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นมหามิตรเป็นกัลยาณมิตร เรามีของดีในบ้านในเมือง ก็พอบรรเทา ความโศกเศร้าและน้ำตาไปได้บ้างเล็กน้อย หรือว่าได้มาก ถึงขนาดไม่โศกเศร้าเลยรู้จักทำจิตทำใจ รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้จักนามะรูปังทุกขัง รู้จักนามะรูปังอนิจจังรู้จักนามะรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์นามรูปไม่ใช่ตัวตน รู้จักความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีดวงตาเห็นธรรม คือเข้าใจว่าสิ่งใดมันเกิดสิ่งนั้นมันก็ต้องดับ อันจะมาอยู่โลกนี้ ถึงจะเป็นโลกที่สวยงามตระการตา และเราจะอยู่กับมันอย่างนั้นต่อไป <coughs> ตลอดเวลาก็ไม่ได้ เราก็จะต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้เป็นแน่นอน นี่เมื่อเรารู้สิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็เข้าใจความทุกข์มันก็บางเบา มันก็ส่างเบาลงมา ก็ทำให้เราไม่มัวเมารุ่มหลง นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย การสงเคราะห์กัน ทางฝ่ายพระไม่ได้สงเคราะห์แต่การเป็นอยู่ การรักษาการดูแลกันเท่านั้นนะแม้ตายไปแล้วก็ยังต้องสงเคราะห์ ภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตาให้กันทุกวี่ทุกวัน เหมือนกับเป็นโรคโควิดต้องสงเคราะห์กันต้องอนุเคราะห์กันต้องช่วยเหลือกัน ต้องหมั่นขยันช่วยกัน ต้องหมั่นขยันบริจาคทรัพย์ ช่วยต้านช่วยกัน ต้องช่วยต้านโรคอันนี้ต้องต้าน นี่เราได้มหามิตรคือพระพุทธเจ้าที่เรียกว่ากัลยาณมิตร มองมีวัดมีวามีศาสนา มีพระธรรมคำสอนทั้งด้านจิตใจ ก็คอยเจือจุน ทางด้านร่างกายก็คอยอุดหนุน หัวใจก็ค้ำจุนร่างกายก็อุดหนุน จิตใจก็เป็นกำลังใจร่างกายก็เป็นกำลังกาย นี่สงเคราะห์อนุเคราะห์กัน ทั้งเป็นอยู่ทั้งล่วงลับไป มีทานเป็นต้น ทานแล้วก็ศีล <coughs> แล้วก็สมาธิ แล้วก็ปัญญา นี่ก็ต้องเกื้อกูลกัน <coughs> สงเคราะห์กันด้วยแบบนี้ ช่วยเหลือกันด้วยแบบนี้ ญาติโยมทั้งหลายนี่เป็นหลักธรรมหลักปฏิบัติ ที่อาตมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่า สำหรับในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ได้สงเคราะห์แต่ปัจจุบันเท่านั้น ยังตามสงเคราะห์ในสิ่งที่เป็นอนาคต คือหลังความตายไปแล้วด้วย ยังแผ่บุญแผ่กุศลแผ่เมตตา เพราะคนตายดีก็มีตายร้ายก็มี ตายไปสู่สุคติก็มีทุคติก็มี ตายแล้วจิตวิญญาณวนเวียน หาพบหาที่ไปที่มาไม่ได้ก็มีเรียกว่าสัมภเวสี หรือว่าวิญญาณเร่ร่อนก็มี ตายไปยังห่วงยังกังวลอยู่จิตไม่อันอยู่เป็นสุข ติดอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ บางอย่างยังค้างคาใจเขาอยู่ เขาก็ต้องมาตายเพราะโรคอันนี้ พระก็ต้องมีหน้าที่ อนุเคราะห์สงเคราะห์แผ่เมตตา หรือท่านผู้มีญาณมีฌานสูง ท่านก็สอนก็สั่ง เรียกว่าอยู่ก็ยังสอนกันบอกกันตายก็ยังตามไปบอกไปสอน ยังตามไปช่วยกัน ยังตามเอาบุญไปฝากไปส่ง ยังเทศนาว่าการสั่งสอนให้รู้จักปล่อยวาง ให้รู้จักไม่ยึดติดยึดถือ จะได้ไม่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เพราะคนตายมีเยอะ และแต่ละคนที่ตายไปนั้นก็ใช่ว่าจะได้ฝึกจิตฝึกใจ กันทุกคน หรือบางคนก็ไม่รู้จักวัดวาศาสนาหรือการบุญการกุศลเอาเสียเลย พอตายไปแล้วก็เกิดเป็น ผู้ยังห่วงยังหวงยังขัดข้องอยู่ ยังทุกข์ระทม ยังทำใจไม่ได้ทำจิตไม่ได้ ก็เลยวนเวียนเวียนวนมนุษย์เนี่ยก็ยุ่งอยู่แล้ว ยังต้องมายุ่งกับภูตผีวิญญาณ ที่มีแต่ความทุกข์เดือดร้อนมีความยึดถือในทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไร ยุ่งไปหมด ผู้เป็นพระเนี่ยผู้เป็นพระในพระพุทธศาสนาก็สงเคราะห์ทั้งผู้เป็นอยู่เนี่ย ให้เป็นสุขในปัจจุบันสามารถทำใจได้ แต่ผู้ที่ตายไปแล้วสู่สัมปรายภพนี้ ก็ต้องอุทิศบุญอุทิศกุศลให้อีก สงเคราะห์ผู้ล่วงลับอีกด้วยทาน ด้วยแผ่เมตตา ด้วยการเทศนาสั่งสอน การสอนธรรมนี้ไม่ได้สอนแต่คน เป็นอยู่เพียงเท่านั้นผู้ตายแล้วก็ยังต้องสอนกันอีก เพราะว่าจิตไม่ได้ตาย ตายแต่ร่างกายเท่านั้น นี่แหละถึงว่า พระพุทธศาสนาเป็นกัลยาณมิตรเป็นมหามิตร มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น ท่านสงเคราะห์ทั้งผู้เป็นอยู่ ทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรปิดกั้นกันได้ว่าท่านอยู่ป่าอยู่เขาและท่านจะสงเคราะห์ในส่วนที่เป็นนามธรรมนี้ไม่ได้ ในส่วนจิตใจท่านอยู่ไหน ท่านก็สงเคราะห์ได้ แผ่ไปกว้าง ตามกำลังจิตของท่านที่ได้ฝึกมา ส่วนทางด้านร่างกายก็สงเคราะห์ในส่วนที่เห็น ส่วนมากพระท่านอยู่จังหวัดไหน ใกล้ตรงไหนท่านก็เอาตรงนั้น พระท่านอยู่ทางเหนือท่านก็ช่วยทางเหนือ พระท่านอยู่ทางอีสานเหนืออีสานใต้ท่านก็ช่วยกัน สุดท้ายมาอยู่ในอำเภอไหนก็เอาอำเภอนั้น ช่วยกัน อย่างแต่มาอยู่สูงเนินเนี่ย โรงพยาบาลสูงเนินต้องการอะไรก็บอกมา เอาแบบที่เขาต้องการและเขาต้องการใช้จริงๆมา เขาจะบอกมาทันทีเราก็จะจัดหาให้ทันที เอาตามออเดอร์ เหมือนกับคนต้องการกินอะไรก็หาอันนั้นให้ก็จะเข้ากับ สิ่งที่เขาต้องการ ทางตำบลเขาต้องการอะไรต้องการที่พักคอย ต้องการที่ให้คนอยู่ ต้องการให้คนมาพักคอย14 วันกลับมาจากถิ่นอื่นเขายังไม่เข้าหมู่บ้าน แล้วก็จัดสถานที่ให้ อันนี้ก็มีคนไปเฝ้าทุกวี่ทุกวัน อันนี้ก็เป็นการประการสำคัญที่เราจะได้สงเคราะห์ อนุเคราะห์ช่วยเหลือเจือจูนกัน ในวันนี้เห็น ผู้คนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นวันนี้ก็จะได้ เอาปัจจัยไปบริจาค เพิ่มเติมในวันนี้อีก ให้เขามารับปัจจัยเพิ่มเติมไปอีก ให้เขาได้มีแรงหนุน ให้เขาได้มีอาหารการกินอยู่ตรงนั้น ส่วนเรื่องน้ำเอาลงไปไว้แล้ว ถ้าหมดแล้วก็จะได้บอกคุณประภาสที่บริจาคมา คุณกล้วยคุณประภาสบริจาคมา คุณตู่รัชดาวันจ่ายค่าน้ำมันรถให้ แต่ผู้เป็นเจ้าของน้ำก็คือประภาสคุณกล้วยอินทิรัตน์ อันนี้ก็เราก็เสริม เป็นอยู่คือเป็นสุขในปัจจุบันก็ทำให้กันให้ได้ อย่าทำความเดือดร้อนต่อกันอย่าทำความวุ่นวายให้กัน เวลาจะช่วยเหลือกันนี้ วางอัตตาตัวตนของตัวเองไว้เสียก่อน วางเรื่องราวไว้เสียก่อนโรคร้ายมันเต็มบ้านเต็มเมือง โรคร้ายอยู่ต่อหน้าต่อตา สิ่งที่ต้องทำคือช่วยกันเลย แต่สำหรับ ฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ถึงบอกว่า ช่วยทั้งที่เป็นอยู่นี่ก็ช่วย เรียกว่าทาน เอาไปให้กันแบ่งกัน เจือจูนกัน ทานนี้ ยังไม่พอยังเป็นเมตตาอภัยทาน เป็นธรรมทานอีก ตายไปแล้วก็ต้องสงเคราะห์ผู้ล่วงลับนั้นอีก ดูในกุเล ติโรกุเดสุติท่านติ ท่านบอกไว้หมดพระพุทธเจ้านี้บอกไว้หมดเลย การทำบุญทำทานอิดังโวยาตีนังโหตุ สุกิตาโหตุยาตโยนี้ ตายไปนี่บางคนก็ ไม่ได้ไปไหนนะอยู่ตามสามแยกสี่แยกสามแพร่งสี่แพร่งอยู่ตามเสาบ้านเสาเรือน กุ ติโรกุเดสุติตันสิ สันติสิงคากเตจุสุจะ ดวารภาหาสุติทันติ อากันตวานัสกังครังอยู่ตามประตูตามหน้าต่าง อยู่ตามที่ต่างๆตามบ้านตามเรือนตายแล้วไม่ไปไหนพุทธเจ้าตรัสไว้เอง นี่คนตายเยอะขนาดนี้ก็คิดดู ฝ่ายพระโดยเฉพาะพระเก่งๆท่านมีวิชาของท่านลึกลับแหละอันนี้ ท่านสามารถสงเคราะห์ผู้ล่วงลับได้ ส่วนนี้ก็ต้องทำเขาต้องทำบุญประเทศ รัฐก็ต้องทำบุญ มีพิธีการทำบุญให้กับคนล่วงลับ รัฐนอกจากจะช่วย ดูแลศพดูแลคนป่วยให้ดีแล้ว รัฐก็จะลืมการบุญการกุศลให้กับ คนที่ตายเยอะๆเหล่านี้ เพราะพระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ชัดแจ้งแล้ว ในติโรกุตสูตรไปดูเอาตายแล้วเนี่ย ตวารบาห้าสุอยู่ตามประตูตามหน้าต่าง สันทิสิงกากเตสุจานะ ท่านบอกเอาไว้หมดเลย นะเตสั่งโกจิสรจิ สัตตานังกรรมปัตติยานะสัตว์โลก มีกรรมเป็นของตน เอวังยาเอวัง ได้ดันติยาตีนัง เยหนติอนุกัมปกาพวกเราต้องอนุเคราะห์กันอนุกัมปกา ที่จะต้องทำบุญทำทานให้ ญาติจะต้องสนใจในสิ่งเหล่านี้ และคนไทยทั้งประเทศก็เป็นญาติกัน วิธีการทำบุญเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้แล้ว ขอให้ท่านได้ทำบุญอุทิศกันทุกวี่ทุกวัน สงเคราะห์คนอยู่ก็ต้องเอาให้ดีมีทรัพย์มีเงินมีกำลังขวนขวายช่วยกัน ขยันช่วยกัน มีทรัพย์ ที่มีก็เอามาบริจาคกันช่วยกัน ตายเนี่ยแล้วนี่ก็ไม่แพ้กัน หนักเหมือนกัน อันนี้เขาจะอยู่ยาว อยู่ยืดเป็นทุกข์อยู่ยาวยืดถ้าไม่มีคนช่วยในจุดนี้ คนเป็นเปรตเป็นผีนะมันมากกว่าคนเป็นเทว ไปสู่เมืองสวรรค์ชั้นฟ้านะ จะบอกให้ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็นเปรตเป็นผีนี่แหละเยอะที่ตายกันนั่น อาจจะไปสวรรค์ชั้นฟ้า เพราะถือทานถือศีลนั่นมันจะมีสักกี่คนกี่ท่านเอง ที่เหลือก็อยู่ตามประตูบ้านประตูเรือนต้นไม้พื้นดิน สามแยกสี่แยกสามแพร่งสี่แพร่งนั่นแหละ อิดังโวยาตีนังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย นะจตัสสะสมากันตอันตวายาติเปตาสมาคตานะ อันนี้สำคัญญาติโยมทั้งหลายพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้แล้ว และเราก็ต้อง ช่วยกัน นะหิตัสสะกติอัตถิกสิอัตถิ เพราะว่าหลังความตายนี้มันไม่มี เกษตรกรรม มันไม่มี พาณิชยกรรมค้าขาย มันไม่มีโครักกรรมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ โคราเกธานวินชตินะ วานิชาตาดิสีนตินะ หิรัญเยนะกยากยัง ไม่มีการจะมาใช้เงินใช้ทรัพย์นะ ตายไปแล้วหลังความตายนี่มันใช้แต่บุญใช้แต่กุศล อิโตดินเนนะอย่าเป็นตินะเปตากะละกตาตะหิ่งเนี่ย ต้องใช้แต่บุญแต่กุศลเมื่อละตายไปแล้วนี่ อุณเตอุตกังบุตทังยะธาดินังประวัตติเนี่ย ท่านบอกเอาไว้หมดแล้ว นี่ถึงได้พูดว่าฝ่ายพระเนี่ย ไม่ได้สงเคราะห์แต่อนุเคราะห์แต่ตอนอยู่ๆกันนะตายแล้วก็ยังล่วงลับไปแล้วก็ยังต้อง อุทิศให้ ทำบุญให้ ทำความสุขให้แก่ผู้ตาย ตายไปแล้วก็ต้องตามไปช่วยกัน ด้วยทานด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ด้วยการบุญการกุศลนี่ นะหิ ตัตถกสิอัตถิเนี่ย ตายไปแล้วมันไม่ได้มีกสิกรรมโครักกรรมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค้าขาย เป็นพ่อค้าเป็นอันนั้นอันนี้นะ ตายไปแล้วนี่ มันใช้แต่บุญใช้แต่กุศล ใช้แต่คุณงามความดีที่ตัวได้ทำ ถ้าไม่ได้ทำก็ต้องไปสงเคราะห์กัน มันจะปล่อยก็ตามอยู่ตามประตูบ้านประตูเรือนเต็มไปหมด เต็มบ้านเต็มเมืองบ้านไหนเมืองไหนไม่มีการบุญการอุทิศก็จะยุ่งไปใหญ่ แต่คนเป็นคนตายนี่นะยุ่งอยู่นั่นแหละ จิตใจเป็นอย่างนั้นก็ทำให้ยุ่งไปหลายทอดหลายต่อ คนอยู่ในบ้านนั้นเรือนนั้นก็ไม่มีความสุขไปอีก เขาไปไหนไม่ได้ก็ยุ่งอยู่นั่นแหละ แล้วเคยคนไม่ป่วยก็เลยพอจะป่วยตามกันไปเสียหมด นี่ฝ่ายที่เรียกว่า แม้ล่วงลับไปแล้วก็ยังต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์กันอย่าว่าแต่อยู่เลย อันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังตามมติและทัศนะของอาตมา พูดให้ท่านทั้งหลายพระจึงต้องมีทั้งสมาธิ นั่งแล้วก็เอาบุญเอากุศลให้กับ คนเหล่านี้ได้ พระจึงต้องมีทางจงกรม เดินพิจารณาธรรมทั้งหลาย จิตใจมันสงบสว่างสบายแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับจิตวิญญาณเหล่านี้ที่ตายกันเป็นเบื่อทั้งโลกเนี่ย ทั้งโลกนี้ไปตายแล้วไปอยู่ไหนกันบ้างเราคิดดู มันจะไปไหนกันจิตดวงนี้ มีแต่บาปกับบุญถ้าบาปแล้วเป็นยังไงแล้วคนมันบาปมันมากกว่า คนไม่ถือศีลห้านี่มีมากเท่าไหร่ คนถือศีลห้าจะมีสักกี่คน คนถือศีลห้ารอดตัวไป นี่ต้องไปกังวลกับเขาหรอกไอ้นั่น แต่คนไม่ถือศีลห้านี่เป็นยังไงกี่ท่านกี่คน เต็มโลกว่างั้นเถอะ แล้วพวกไม่ถือศีลห้าเป็นยังไงล่ะทีนี้ เปรตเป็นผีทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะเปรตเนี่ยเต็มไปหมด นี่พวกท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันเป็นคติธรรม ที่อาตมาได้พูดให้ฟังก็เป็นคติธรรมอันหนึ่ง ความสงเคราะห์ความอนุเคราะห์ ความมีเมตตา ไม่ใช่เฉพาะตอนที่เห็นกันอยู่นี้เท่านั้นตอนที่ไม่เห็นกันตายแล้วนี่ก็ยังต้องเมตตาสงเคราะห์ ยังต้องอุทิศบุญอุทิศกุศล นี่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ชัดเจน ด้วยความจริงแห่งพระญาณอย่างทราบ ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลาวเนียตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจริญแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร